โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะ แล้วในตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ID Level Legend 49 ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์หรือว่า ID โคนี่โซดาตัวร้ายของKORNSUSแล้วในตอนนี้ทางบ้านก็น่าจะเห็น Ranger ตัวนี้กันนะเพื่อน ลูโดแห่งโคโลโบ กาจิอาคุตะ Ranger ตัวนี้เป็น Ranger ที่มีน้องทางบ้านหลายคนมองโบ แล้วตอนที่ผมเนี่ยนะไปเล่นมันในร่าง Hyper Max เนี่ยผมจะต้องบอกความรู้สึกจากใจของผมให้กับทางบ้านได้ฟังเลย คือฟอร์มในการเล่นของมันเนี่ยไม่ค่อยประทับใจผมสักเท่าไหร่แล้ว Ranger ตัวเนี้ยส่วนตัวผมเองก็ยังมองว่ามันติ๋ม แต่ว่าหลังจากการที่ผมเนี่ยนะได้ทำการอัพมันขึ้นเป็นร่าง 9 ดาว max พร้อมกับปลดล็อกพรสวรรค์ขั้นสูงสุด Ranger ตัวนี้มันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเว้ย เดี๋ยวผมจะเปิดความสามารถของมันให้กับทางบ้านได้ดูก่อนนะ ความสามารถแรกของ Ranger ตัวนี้เนี่ยยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูพร้อมกับลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ลง 40%นะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังห้ามศัตรูเนี่ยใช้ทักษะอีก 8 วิหรือว่าความสามารถใบ แล้วก็ยังสร้างความเสียหายถึง 4,000%ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ แต่ว่าผมเนี่ยนะได้ทำการใส่เกียร์ดาบราชาจระเข้เพื่อเพิ่ม damage ให้กับมันไปอีก 1,033%เท่ากับว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยมันสามารถจ่าย skill ได้หนักถึง 5,033.3%เว้ย แล้วส่วนความสามารถต่อไปของ Ranger ตัวนี้นะ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 190%เพิ่มอัตราความแม่นยำทักษะอีก 40%นะ แล้วนอกจากนี้ผมยังทำการใส่เกียร์หมวกแก๊ปของเลียวนาร์ดเนี่ย เพื่อทำการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของมันไปอีก 32.9%กลายเป็น 220 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ เร็วขนาดนี้ผมบอกได้ตามตรงเลยว่าแม่งโคตรซิงเว้ย แถวบ้านผมเรียกว่าจรวดทางเรียบนะ รู้จักเปล่าท้ายลูโดอ่ะเพื่อน แล้วนอกจากนี้ความสามารถร่าง hyper ของ Ranger ตัวนี้นะ มันจะให้สถานะใบ้เมื่อออกปฏิบัติการ Ranger สายพลัง ก็คือถ้าเกิดเราปล่อย Ranger ตัวนี้ออกไปเนี่ยสายพลังทั้งหมดเนี่ยนะ จะต้องถูกห้ามการใช้ทักษะหรือว่าการโดนใบ้แล้วนอกจากนี้ยังยกเลิกทักษะอมตะด้วย คือมันเนี่ยจะช่วยแก้ทางไอ้พวก Ranger สายพลังที่เป็น meta ในตอนนี้ ไอ้พวกตัวคุมโล่ต่างๆเนี่ยพอปล่อยมันออกมาปุ๊บ มันไม่ติด skill มันก็กลายเป็น Ranger ที่โบตัวหนึ่งในสนามเว้ย แล้วนอกจากนี้ความสามารถร่าง9ดาวนะ ผมได้ทำการเลือกเป็นต่อต้านการใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้น ก็คือ Ranger ตัวนี้จะไม่มีทางโดนความสามารถเพิ่มแร่ 100 200 หรือความสามารถเพิ่มแร่ 1,000 ที่เป็น meta ในตอนนี้ แล้วส่วนค่าพลังของ Ranger ตัวนี้นะ พลังโจมตีกาย3,700,000 พลังชีวิต 14 ล้าน แร่ธาตุ 1,930 แล้วส่วนพรสวรรค์ของ Ranger ตัวนี้เนี่ยนะ ระหว่างการต่อสู้มันมีโอกาสสูงมากที่จะทำให้การโจมตีด้วยทักษะ ซึ่งใช้โดยศัตรูที่อยู่ไกลเกินกว่า 70% ของระยะโจมตีตนเองเนี่ยไร้ผลกับตนเองเท่านั้นนะ ความสามารถนี้เนี่ยผมต้องยอมรับกับทางบ้านเลยว่าผมเนี่ยไปลองเล่นมาจนเกือบวิแผ่นดินแล้วอะแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่เห็นพรสวรรค์นี้มันติดแบบจ๋าๆสักทีนึง มันเขียนว่ามีโอกาสสูงมากเนี่ย ผมได้ลองเล่นหลายครั้งแล้ว แต่ผมยังรู้สึกว่า มันไม่ติดจริงๆสำหรับทางด้านพรสวรรค์นี้นะ เดี๋ยวผมคงจะต้องรอเกมแก้หรือว่ารอเกมประกาศ แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันติดแล้วแต่ว่าผมมองไม่เห็น แสดงว่าการปั้นตัวผมในวันนี้เนี่ยมันคงเป็นการตัดสินใจที่ผิดมากๆเว้ย แสดงว่า Ranger ตัวเนี้ยแม่งกากแม่งติ๋มจริง แล้วส่วนพรสวรรค์ขั้นต่อไปอัตราการหลบ skill บวก 20% พลังชีวิตบวก 300% แล้วก็พลังโจมตีกายบวก 400% นะ โอเคครับเพื่อน เดี๋ยวผมเนี่ยขอเอา Ranger ตัวนี้ไปเช็คของก่อนเลยละกัน แล้วในส่วนเกมแรกในการ test ของเราเนี่ยนะ ผมได้ทำการเตรียม Ranger ที่คู่ควรกับมันเอาไว้ทั้ง 2 ตัวก็เป็นทางด้านฮันมะบากิ หนุ่มมัธยมปลายที่ โตที่สุดอะเพื่อน แล้วก็ Ranger ตัวกินโทคินะ 2 ตัวเนี้ยผมพูดตามตรงเลยมันไม่ใช่ 2 ตัวที่ต่อสู้ได้ง่ายต่อให้ชนะทางธาตุมัน เจอกับ 2 ตัวนี้ผมว่ามีอาการได้เสมอว่ะ แล้วเกมนี้เป็นการดวลแบบ 2v1 นะ เพราะว่าผมเนี่ยต้องการที่จะทดสอบการเก็บ Ranger ธาตุ ไฟของ Ranger ตัวนี้ เพราะว่าในสนามจริงอ่ะยิ่งลีกสูงเท่าไหร่มันยิ่งต้องเจอกันเว้ย Ranger ตัวลูโดพรสวรรค์ตันปะทะกับฮันมะบากิ แล้วก็ Ranger ตัวกินโทคิใครจะอยู่แล้วใครจะไป โอ้โห ผมมองว่ามันยังเหนื่อยๆว่ะเพื่อน โอ้ยวงการผมว่าแม่งต้อง buff ด่วนเลย buff แบบด่วนจีเลยนะ ไม่ใช่ด่วนธรรมดานะ โอ้โห ใจเย็น ผมขอทำการพัดเพื่อ reset fight ก่อนละกันนะ คือ Ranger ตัวนี้มันทำออกมาเพื่อแก้ทางกินโทคีโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นความสามารถ hyper หรือว่าความสามารถ9ดาว หรือว่าจะเป็นทางด้านเรื่องธาตุก็ตามนะ แต่พอเวลามันมาสู้กับกินโทคีจริงๆแม่งสู้ไม่ได้เลยสักนิดเดียว ทางบ้านนึกภาพตามผมดู Ranger ที่ชนะทางธาตุกัน พรสวรรค์ตัน แม่งเอากินโทคีไม่อยู่ผมหลุดว่ะเพื่อน โอ้โห ไอ้ก่อนจะเลือโอเคครับ แล้วในเกมต่อไป ผมว่านะ การเอามันไปดวลกับ Ranger 2ตัวเนี้ย มันก็ตึงอยู่ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน คือในเกมนี้ผมจะเอามันไปเจอกับ Ranger ตัว meta ตำนานอย่าง Ranger ตัวเลมแล้วก็ฮันมะบากิ ตัวหนึ่งธาตุเสมออีกหนึ่งตัวชนะทางธาตุเดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันว่าเลมแล้วก็บากิเนี่ยจะสามารถยัดเยียดความพ่ายแพ้กับลูโดได้แบบง่ายๆเหมือนเกมเมื่อกี้นี้หรือเปล่า หรือว่าจะโดนลูโดเนี่ยกระซวกออกมานะ รอดูว่าเกมนี้ใครจะได้เป็นคนตะบันนะ มาลูโดโชว์ฟอร์มหน่อยลูก คือตัวนอกจากนี้นะลูโดยังได้รับ buff ในเดือนนี้ด้วยอ่ะ ผมคิดว่าการที่เจอกับ Ranger 2ตัวนี้มันน่าจะต้องสู้กันได้ว่ะ โอ้โห ผมกลืนน้ำลายไม่ลงเลยว่ะ ตัวแม่งอย่างกำเลย คือผมเนี่ยรีวิวตรงไปตรงมาอยู่แล้ว อย่างที่ทางบ้านได้รู้กันนะ คือลูโดในตอนเนี้ย ผมพูดตรงๆ แม่งไม่ไหว เล่นโคตรเหนื่อยอ่ะเพื่อน คือมันต้องการการ buff อีก หนูต้องเก่งกว่านี้อีกหลายเท่าถึงจะติด meta นะ ถ้าเป็นในตอนนี้เนี่ย ผมบอกตามตรงเลยมันไปอยู่คู่กับบุดด้าไลออสหรือว่าจะเป็นทางด้านริมูรุนะ ผมว่ามันควรจะไปอยู่ด้วยกันว่ะเพื่อนไปอยู่กับไมกี้ โตเกียวรีเวนเจอร์ซีซั่น2อะผมว่ามันน่าจะไปเข้าแก๊งเดียวกันได้อยู่ โอเคครับ ในตอนนี้ทรงเนี่ยมันเริ่มที่จะสวนได้ แต่ผมพูดตามตรงเลยว่า Ranger ตัวนี้ระยะ skill ของมันอาจจะไม่ได้กว้างมาก แล้วมันเป็นตัวที่ผมคิดนะในใจนะในตอนแรกอะ่ะ ผมคิดว่าวงการเกม LINE Rangers ในตอนแรกเนี่ย ตอนที่เขาคิดจะสร้าง Ranger ตัวเนี้ยเขาวางแผนไว้ให้ Ranger ตัวเนี้ยเป็นสายพลังเว้ย แต่ว่ามันดันตรงกับเดนจิไง ทางบ้านลองนึกภาพตามดูดิ Ranger ตัวเนี้ยมันต้องวิ่งเข้าไปประชิดกระโดดกระโดดเขวี้ยงลูกตุ้มอ่ะเพื่อนมันเข้าใกล้เกินไปนะสำหรับผมอ่ะผมมองว่าถ้าเป็น Ranger สายความว่องไวควรจะมีระยะที่ห่างกว่านี้อีกสักนิดนึงกำลังดูดีเลย โอเค เกมต่อไป ผมจะเอามันไปปะทะกับ Ranger แบบ1ต่อ1มั่ง แต่ว่าการปะทะในครั้งนี้เนี่ย ถึงแม้ว่า Ranger ตัวนี้จะชนะทุกประตู แต่มันก็ไม่ใช่งานง่ายเว้ยเพราะ2เกมเมื่อกี้นี้ มันได้ทำการบอกแล้วว่ากินโทคิไม่ใช่เพื่อนเล่นสำหรับมันนะ โอเคครับ ผมจะเอามันไป 1-1 กับกินโทคิ น้องทางบ้านคิดว่า Ranger ตัวไหนจะได้รับชัยชนะในเกมนี้ คอมเมนต์บอกให้กับผมที แล้วคลิปนี้ผมจะไม่ได้เป็นคนที่จะให้คะแนนมันนะ น้องทางบ้านทุกคนจะเป็นคนให้คะแนน Ranger ตัวนี้ แล้วถ้าให้คะแนน Ranger ตัวนี้เท่าไหร่ คอมเมนต์บอกผมมาทีนะว่าคิดตรงกับผมหรือเปล่า โอเค ผมขอทำการเริ่มซัดเลยละกัน คือส่วนตัวเนี่ยต่อให้ชนะทางธาตุการเกียร์สุด แล้วธาตุแล้วได้รับ buff เดือนนี้ ผมยังมองว่าเจอกินโทคิผมยังมองว่า 50-50 เลยอะ ขนาดชนะทุกประตูนะความสามารถ hyper ก็ชนะ โอ้โห ความสามารถ9ดาวก็ชนะขาด แต่โอ้โหดูดิ เกิน คือผมไม่รู้ไอ้กินโทคินะมันเก่งเกินไปหรือว่าไอ้ตัวลูโดมันกากเกินนะเพื่อนแต่ผมรู้สึกได้เลยว่าลูโด มันเอากินโทคิช้าเกินไปอ่ะ โอ้โห เหนื่อยอะเพื่อนผมพูดตามตรง ผมผิดหวังกับวงการเกม LINE Rangers ว่ะเอา collabo ดีๆมายำหรือเปล่าวะเนี่ยเพื่อนโอ้ยแต่ถ้าถามว่า Ranger ตัวเนี้ยมันมีอะไรที่ถูกใจผมบ้างนะหนึ่งเลยเรื่องความเท่สองเรื่องไล่ skill ที่มันค่อนข้างรวดเร็วมากนะทางบ้านดูโอ้ย คือมันยอมรับเลยว่ามันไล่ skill ได้ค่อนข้างเร็วรอวงการเกม LINE Rangers buff ให้มันเนี่ยไล่ skill ได้แม่นมากยิ่งขึ้นนะจ่าย skill แม่นขึ้นแล้วก็รอให้แก้ความสามารถร่าง9ดาวเนี่ยผมมองว่า Ranger ตัวนี้อาจจะกลายเป็นตัวจี๊ดในภายหลังแต่ถ้ามันไม่แก้ขึ้นมาล่ะก็ โอ้ยมันคงกลายเป็นความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงของKORNSUSอีกหนึ่งอย่างเลยนะโอเคครับในเกมต่อไปผมจะเอา Ranger ตัวนี้ไปปะทะกับ Ranger ตัว top rank อันดับหนึ่งของเกม LINE Rangers ตอนนี้ผมพูดมาขนาดนี้ผมว่าน้องทางบ้านหลายคนเนี่ยน่าจะรู้แล้วว่าเป็นตัวไหนนะนี่ครับบอสมืดเซ็ตพันเกียร์ข้าวปั้นรองเท้าแล้วก็มีดปอกผลไม้จันทราผมบอกเลยเจอบอสมืดเซตนี้มันเนี่ยนะมีโอกาสที่จะได้โชว์ความสามารถพรสวรรค์ของมันออกมานะเพราะบอสมืดเนี่ยมันเป็น Ranger ที่จ่าย skill จากระยะ1 เอเคอร์เว้ยเรามารอดูการหลบพรสวรรค์มันแบบชัดๆเลยละกันนะผมเองก็อยากดูเหมือนกันว่ะโอเคขึ้นพาดบอสมืดขึ้นพาดแต่ว่าโดนทีเดียวหลับเลยนะเพื่อน อู้ อ้าวเรื่อง Ranger ตัวนี้มันสู้กับสายไหวพริบได้ค่อนข้างดีนะเพราะมันเป็น Ranger ที่รวดเร็วมากสมกับการที่มันเกิดมาเป็นสายความว่องไวและผมเองก็ไม่คิดว่าบอสมืดผมจะโดนลูดเร็วขนาดนี้นะ แต่ว่าในเกมต่อไปเนี่ยผมจะเอามันไปเจอกับ Ranger ตัวนี้ขวัญใจการดวล 1v1 ผมพูดตรงๆเลยนะ Ranger 1ต่อ 1ตัวไหนที่เก่งๆมาเจอกับ Ranger ตัวนี้แม่งฝันร้ายทั้งหมดโอเคครับ Ranger ตัวนั้นก็เป็นทางด้านบาวช้างเว้ยหรือบ่าวนักรบช้าง Ranger ตัวนี้มันได้ทำการพิสูจน์ตัวเองในช่องKORNSUSมาหลายครั้งแล้วถ้าเป็นในการดวล 1v1 เนี่ยมันไม่ใช่ทางผ่านของใคร โอเคครับทางบ้านคิดว่าใครจะอยู่แล้วใครจะไปแต่ก่อนที่ผมจะทำการกดไล่ลำนะสำหรับใครที่สนใจบริการดีๆที่เกี่ยวกับเกม LINE Rangers ในตอนนี้ Facebook Fanpage KORNSUSของผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า 140,000 คนเปิดให้บริการสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวเราไปเจอกันได้ที่ Facebook Fanpage KORNSUSของผมละกัน มา ให้มันรู้จัก ชื่อลูโดได้ดีมากยิ่งขึ้นสักหน่อยดีวะ ให้ Ranger ตัวใหม่ได้ฉายแสงบ้างคือ Ranger ตัวเก่านี่ขนาด Ranger หลายตัวที่เรามา test ในคลิปนี้เนี่ยไม่มีพรสวรรค์เลยแม้แต่ขั้นเดียวนะแล้ว Ranger ลูโดแม่งพรสวรรค์ตันนะปั้นก็ยากตัวก็ก่ำมาเพื่อน เอาว่ะ โอเคครับ ฝั่งตรงข้ามทำการกดโล่ผมกดโล่คืน อุ้ย แต่ว่าผมยอมรับนะว่ามันสู้กับบาวช้างได้ดีมากกว่ารอบก่อน คือรอบก่อนมันโดนบาวช้างกระทืบไม่เหลือทรงเลยเว้ยเพื่อน แต่รอบนี้ มันพอได้โต้ได้เถียงกันบ้างนิดหน่อย โอ้ย ผมว่านะมันก็ยังคงเหนื่อยอยู่ดีอะ Ranger ตัวนี้ damage มันแลดูแรงแต่มันเบาเบา ขนาดผมใส่เกียร์สุดให้กับมันนะ พร้อมกับอัปเกรดธาตุด้วยนะ ผมยังรู้สึกว่ามันไม่แรงเลยสักนิดเดียว แล้วระยะ skill ของมันเนี่ย ถ้าถามว่าไกลไหมทางบ้านก็รอดูเองละกันนะ ผมเนี่ยไม่ทราบว่าระยะกี่คืบเนี่ยมันเป็นกี่จุดเว้ยแต่ผมรู้แค่ว่ามันแคบมากๆแค่นั้นเอง โอ้โห กว่าจะอัดบาวช้างน่วมได้นะ คือบาวช้างเนี่ยไอ้ buff barrier สมบูรณ์แบบของมันหมดไปตั้งแต่ช่วงประมาณหน้าป้อมถึงกลางป้อมแล้วนะ พอมาถึงเนี่ยลูโดประมาณ1กองทัพยังลุมยำมันยังต้องใช้ระยะเวลาหลายวิเลยนะ กว่าจะเก็บบาวช้างได้แต่ละตัว โอ้โห ชัดเลยเพื่อน คือ ผมยอมรับว่ามันชนะบาวช้างแต่สำหรับผมเนี่ย มันยังคงเป็น Ranger ที่ค่อนข้างก่ำมากอยู่ดี ผมเนี่ยนะจะทำการเอา Ranger ตัวนี้ไปเช็คของในทีมเต็ม คือทางบ้านเนี่ยที่ดูคลิปช่อง KORNSUS เนี่ยอาจจะไม่ต้องเชื่อคำพูดของผมมากก็ได้นะ เพราะผมเห็นน้องทางบ้านในกลุ่มหลาย ๆ คนที่แบบอยู่ลีก เงินลีกทองลีกเพชรอะไรเงี้ยบอกว่า Ranger ตัวนี้มันเก่งมาก แต่ว่าผลงานของผมในตอนเนี้ยอย่างตอนนี้ที่ผมยืนอยู่คืออันดับ2ของโลกเว้ยทางบ้านจะเชื่อใครทางบ้านก็ลองคิดเอาเองละกัน เดี๋ยวผมเนี่ยทำการไต่ขึ้นไปที่1ของโลกด้วยลูโดแม่งเลยอ่ะมา คือผมเนี่ยนะจะต้องทำการชนะประมาณ3เกมเพื่อที่จะทำการทำคะแนนให้ขึ้นไปอยู่ที่1ของโลก แผนที่ผมมาใช้เนี่ยนะในเกมนี้ ผมใช้เป็นทางด้านโคนี่บินดุเป็นหัวใจสำคัญในการเก็บ Ranger ฝั่งตรงข้ามเก็บป้อมฝั่งตรงข้ามให้จบไวมากที่สุดนะเพราะแผนผมเนี่ยถ้ายื้อไป late game เมื่อไหร่ ทีมผมจะกลายเป็นทีมที่ตามเขาค่อนข้างเยอะ โอเค บินดุโอ้ย level Legend 98 โดนผมยัดเยียดความพ่ายแพ้ ในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น ตอนนี้เราต้องการชัยชนะอีกแค่ 2 เกม แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าผมรีหาที่ 1 แล้วลูดลงมาเนี่ยเท่ากับว่าผมจะต้องชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ใช่แล้วครับ เรารีหาที่ 1 ง่ายกว่า 1,600 แต้มยังน้อยไป 1,500 มันยังน้อยไปว่ะ ขอแบบแต้มท่วมๆได้ไหมอ่ะ ผมอยากเล่นเกมเดียวแล้วขึ้นที่ 1 เลย 1,780 คนนี้ค่อยน่าคุ้มกับเวลาที่เราเนี่ยจ่ายไปในการเล่น PVP หน่อย เดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันนะว่าจบเกมนี้เนี่ยผมจะขึ้นอันดับที่ 1 ของโลกของเกม LINE Rangers ไหมนะ อุ้ย เกมเนี้ยผมว่าสูสีแล้ว ถ้าเกิดบอทเขาเนี่ยทำการพัดมาสวยๆแบบนี้นะ แล้วผมเนี่ยก็ทำการกด item ลูกไฟเพื่อเติม damage ของผมให้ทีมผมเนี่ยอัดบ้านได้แบบมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โอ้โห เลเวล Legend 68 ก็โดนผมยัดเยียดความพ่ายแพ้ไปเช่นเคย มันยังไม่ถึงว่ะ คือตอนนี้คะแนนขาดอยู่ 3 แต้มนะ ผมตีทีมไหนเนี่ย ผมก็ขึ้น แล้วทีมนี้เป็นทีมอันดับหนึ่งของโลกของวงการเกม LINE Rangers ในสมัยล่าสุด และก็เป็นอดีตตลอดกาลของ KORNSUS คือเขาเนี่ยเอาชนะผมไปได้ในการช่วงชิงอันดับหนึ่งของโลกในสัปดาห์ก่อนๆหน้านี้นะ ตัดผมเพียงแค่ 30 แต้มเท่านั้นต้องยอมรับเลยว่า พันธมิตรเขาโคตรแข็งแกร่ง แต่ยังไงในอนาคตเนี่ยผมจะเป็นผู้เล่นคนแรกที่เล่นโซโล่บนลีกตำนานแล้วได้รับอันดับหนึ่งของโลกมาอยู่ในการครอบครองนะ แล้วในเกมนี้เลเวล Legend 99 จะไหวกับผมหรือเปล่า อุ้ย เอาว่ะทีมอันดับหนึ่งของโลกว่ะเพื่อน จะไหวกับเราจริงเหรอวะอุ้ย Ranger ของเขาเริ่มร่วงเป็นหนอนแมลงแล้วนะในจังหวะนี้ Ranger ของทีมเขาเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะ แต่ว่าแผนที่ช่วงนี้ผมเห็นหลายคน draft เอมิเลียมานะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวเก่าแต่ว่า buff ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสุดมากๆเว้ยสำหรับผมอ่ะโอ้โหขนาดเก่าแต่ยังเก่าอยู่อ่ะ แต่ว่ายังไงก็เอาทีมเราไม่อยู่อ่ะเพื่อนอุ้ย อุ้ยเราโดนสวนว่ะเอ้ย ทรงแปลกๆ แต่สมศักดิ์ศรีแล้วแหละที่ทีมเขาเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกในสัปดาห์ก่อนหน้านี้แล้วก็หลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะ เพราะทีมเราแม่งแข็งเป๊กจริง เอาว่ะ ตึงมือก่อนเฉย แล้วในตอนนี้ <laughs> ทีมเราได้ทำการอัดเขาจนร่วงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเค อันดับหนึ่งโลก โอ้ โดนว่ะ โมฆะเฉยเลยเพื่อนโอ้โหไอ้ก่อน อุตส่าห์ไปลูดเขามาจนชนะ โดนได้ไงวะ โอเค โคตรโชคดีเลยที่ผมอัดคลิปเอาไว้นะเผื่อผมบินไปเนี่ยทางบ้านแบบทุกคนช่วยผมด้วยแล้วกันนะ คือดีนะที่ผมเล่นแล้วอัดคลิปไว้อะถ้าไม่อัดนะมึง ไปตอนไหนนี่คือไม่มีโอกาสได้กู่กลับ โอเค ผมไม่ตีทีมเดิมนะ เพราะว่าผมเนี่ยต้องการที่จะเอา 3 คะแนนแบบชัวร์ๆทีมเมื่อกี้กลัวจัดไปแล้วแม่งโมฆะอีกทีนึงเป็นเรื่องเลย แล้วในเกมนี้เราเจอกับ FA สุดขอบฟ้านะ กิลนี้ผมยอมรับเลยว่าเป็นกิลที่รวมคนไทยที่เป็นระดับตัวท็อปของวงการเอาไว้เยอะมากที่สุดอะแล้วผมเชื่อเลยว่าผู้เล่นของกิลนี้หลายๆคน ในอนาคตจะขึ้นไปเป็นตัวท็อปของวงการเกม LINE Rangers นะ top 10 ในอนาคตเนี่ยสมมติว่ามี 10 ตำแหน่ง อนาคตอาจจะมีกิลนี้ประมาณ 5 คนก็เป็นได้ ผมมองว่าเป็นกิลที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ โอเคครับ ในเกมนี้ผมก็ได้ทำการยัดเยียดความพ่ายแพ้กับเขาไป แล้วผมเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโลก ของเกม LINE Rangers ชั่วคราว แล้วอนาคตผมจะไปเอาที่หนึ่งของโลกจริง ๆ มา ทางบ้านให้คะแนน Ranger ตัวลูโดเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ให้KORNSUSได้ดูด้วยนะ